วันนี้ เราจะมาดูกับดักที่เราได้ใส่ไว้เมื่อวานนะครับ เมื่อวานเราได้มาใส่กับดักตัวตุ่นไว้นะครับ
โอ้เรียบร้อยครับ แต่ว่าตัวเล็กครับทุกคน
เจ็บไหม
หลุดครับทุกคน มันโดนแต่หลุดไป
ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกคนนะครับ วันนี้ เราจะมาดูกับดักที่เราได้ใส่ไว้เมื่อวานนะครับ เมื่อวานเราได้มาใส่กับดัก ตัวตุ่นไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าวันนี้จะได้ตัวตุ่น หรือเปล่านะครับ จะได้กี่ตัวหรือว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเค จะเป็นยังไงเราไปติดตามดูกันเลยครับ ครับตอนนี้ มาดูกับดักที่เราใส่ไว้เมื่อวานนะครับ นี่ มันเขี่ยดินมาเต็มครับ
ตัวถึงตัวอะไร
จะใส่อีกรอบก็ยังได้อยู่นะครับ
ป่ารุ่นหลังต่อไปกัน อันนี้ทุกคนเรามาลุ้นกัน
กับดักหลังที่สองนะครับ
โอ้เรียบร้อยครับ แต่ว่าตัวเล็กครับทุกคน โอ้ยแม่งมดเต็มเลย นี่ไข่มด สนใจกิน <laughs> นี่ลูกมันนะครับ ตัวเล็กอยู่
นี่ครับมาที่หลังที่สามนะครับ นี่ครับดู เทคนิคการใส่ครับ นะครับ เจ็บไหม
หลุดครับทุกคน มันโดนแต่หลุดไป
ดูครับ นี่ครับ
เนี่ยขน
ของมันครับ หลุดไปนะครับ โอเคไม่เป็นไรครับเราไปเส้นต่อไปกันเลยนะครับ มาครับเส้นที่สี่ครับหลังที่สี่
โอ้
เป็นไง
ยดินเต็มเลย
โอ้โห เขี่ยดินออกมาเต็มเลย นี่ครับก็จะเป็นสวนข้าวโพดนะครับ มันแถวบ้านผมก็จะชอบมา อาศัยอยู่พื้นที่ประมาณนี้ครับเป็นสวนข้าวโพด ก็ เขาเก็บเกี่ยวผลผลิตเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนหลังนี้ครับมันก็ เขี่ยดินมา เต็มเลยครับ ไม่เป็นไรเราไปดูหลังต่อไปครับ นะครับเวลาบางทีเรามา เราก็จะใช้ ข้าวโพดที่เขา หักครับแต่มันยังหลงเหลือนะครับ ก็ใช้เป็น เหยื่อในการ ใส่ดักตัวตุ่นก็ได้นะครับ มาอีกหลังนะครับ นี่น่าจะเป็นหลังที่5แล้วนะ มาดูกันว่าผลเป็นยังไงครับ โอ้โห ไม่มีอะไรเลยครับ โอเค เราจะไปเส้นที่เหลือกันนะครับ ใกล้กัน ลมจะแรงนิดนึงนะครับพี่น้อง เส้นนี้เป็นไงครับ
รอดไปอีกแล้วทุกคน
ติดครับ มัน มาแล้วครับแต่ว่า
นี่ขน
รอดไปแล้วครับดู ผลของมันครับ โอ้โห หลุดไปอย่างน่าเสียดายครับทุกคน นี่ครับทุกคนมาถึง กับดักหลังสุดท้ายแล้วนะครับ ก็มาลุ้นกันว่าติดหรือเปล่านะครับ โอ้โห หลังนี้ก็ไม่ติดครับ เทคนิคการใส่ ก็ธรรมดาครับช่วงนี้จะติดยากนิดนึงครับ ใส่ไป7หลังนะครับได้ติดไป1หลังครับติดไป1ตัว ก็ พลาดไป2ครับ ถือว่า โอเคครับยังได้อยู่ช่วงนี้ เอาเป็นว่าคลิปหน้านะครับจะพาทุกคนไปทำอะไรก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ